สวัสดีครับวันนี้เรามีสินค้าใหม่นะเป็นเครื่องมือตัวใหม่นะชื่อ TITAN Marker Auto นะครับคำว่า Auto นี่หมายความว่าใช้เน้นรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เป็นหลักนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เราคิดมานานแล้วทำมารุ่นนี้รุ่นที่3แล้วรุ่นที่1รุ่นที่2ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ รุ่นที่2มีการขายบ้างนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องกลับมาพิจารณานะครับทบทวนแล้วก็มาทำเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นที่3นะฮะ ซึ่งก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้จะให้เห็นว่าเป็นการรีวิวนะฮะเป็นการ preview บอกว่าเราจะพูดกันแบบเร็วๆรวบๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการ ทำออกมาเป็นรีวิวอีกชัดๆนะฮะ อันนี้ ที่จริงนี่คือเราทำขึ้นมาเป็นอะแดปเตอร์นะฮะ คือสำหรับคนที่มีคีมตัดอยู่แล้วเนี่ย คุณก็แค่ เอาคีมของคุณมาวางนะครับมีใต้นี้ เห็นไหม วางเสร็จปุ๊บ หรือว่าใช้คีมตัดของเราก็ได้นะ ทีนี้หลักการทำงานยังไงนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะ หลักการทำงานมันก็ง่ายๆมากนะครับดูนะ สมมติว่านี้สมมติเราอ่านเป็นเบอร์นี้นะ อ่านเป็นเบอร์นี้นะครับ เฮ้ยเราได้มาก็จะเป็นเบอร์อะไรเดี๋ยวดูนะเบอร์นี้เดี๋ยวเบอร์อะไรมา เดี๋ยวฉันจดดีไหม เบอร์นี้เนี่ย 04204044 อ่ะทำไปแล้วกัน คือข้อดีของตัวนี้คือเราเรียกว่าอันนี้คือชื่อมันเป็นทางการนะก็คือ TITAN Marker Auto นะเราไม่จำเป็น ที่จะต้อง set zero นะครับข้อดีมันคืออย่างนี้นะ อันนี้คือเบอร์นะครับดูนะ มันเป็นกลไกง่ายๆที่ผม จบสถาปนิกนึกเอา อันนี้เบอร์4นะครับ4หรือบางคนใช้เบอร์1ก็แล้วแต่นะ 4 3 2 1 0ส่วนนี้เป็นตัวหลบนะฮะสำหรับคนที่ทำกุญแจบ้านนะ โอเค ต่อ4เดี๋ยวเราจะตัดกุญแจตรงนี้นะครับอันนี้คือมีการตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือให้เราเลือกนะฮะว่าเราใช้ซ้ายหรือขวานะครับสมมติว่าเราจะทำหลบนะเราจะทำหลบ เราต้องการที่จะใช้กับกุญแจบ้านเราก็หลบมาตรงนี้ดูนะ หลบมันจะโล่งๆเห็นไหมมันก็จะเหมือนคลิปตัดทั่วไปนะครับ แต่ว่าสมมติว่าเราจะทำอันนี้เราอันนี้ก่อนอันนี้มอเตอร์ไซค์นะอันนี้คือร่องซ้ายนะครับ เราใช้ตัวนี้เราจะถ้าร่องซ้ายใช้ด้านซ้ายนะครับแล้วก็เสียบด้านนี้ด้านซ้ายด้วยนะฮะหลักการเหมือนกันนะจำได้ไหม อันนี้ก็คือ TOYM ไม่พูดผิด Honda M M มาจากมอเตอร์ไซค์นะครับ8ก็คือ8รหัส R ก็คือร่องซ้ายนะครับแล้วก็ร่องขวาแล้ว ตัวนี้350 บาทนะครับ marker เนี่ย350 บาท แต่คุณต้องซื้อตัวนี้นะ ใครที่เคยซื้อตัว marker เราไปแล้วนะก็สามารถที่จะสั่งเพิ่มได้นะครับดูนะนี่ทำหลบให้นะ เราตัดเบอร์4ก่อน เราตัดเบอร์0กันนะฮะ พอดีอันนี้รีบๆทำนะอันนี้ก็เรียกว่า preview คำว่า preview หมายความว่ารีบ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 รีวิวอ่ะ ก็คือรีบๆดูอ่ะ นี่เป็นช่วงพักกลางวันเนาะ เราจะตัดเบอร์เที่ยวที่8นะครับ เที่ยวที่8เบอร์0นะ เที่ยวที่8เบอร์0นี่ที่8เบอร์0ตัดเลยปึ๊บ โอ้ ล็อกแน่นๆ เห็นไหม ไม่ล็อกก็ได้นะแต่ว่าอันนี้เราล็อกไม่ล็อกก็ดู อันนี้รู้สึกว่าจะ เดี๋ยวอันนี้มันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่พอดีเราใช้ขาตั้งกล้องตัวเล็กนะ ตัดที่8เห็นไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนขาตั้งกล้องแป๊บนึงนะฮะเราพูดนะ อันนี้เราเปลี่ยนขาตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับ เราจะใช้ แป๊บนึงนะฮะซูมกล้องก่อน เราจะใช้นะครับ ตัดเข้าไป ไม่ถนัดเลยฮะ เราจะใช้เบอร์ เราจะตัดเบอร์0นะฮะที่หลักที่8เบอร์0ถ้าเป็นช่างทั่วไปก็เรียกว่าเบอร์5มั้ง จับลึกดูนะตัดเลยนะครับ ก็คือชนสันในนะเห็นไหม อันนี้ไม่ให้หนักเลยเพราะว่าโดนกล้องมือถือบังอยู่ อย่างที่บอกนี้อันนี้ preview นะไม่ใช่รีวิว preview ก็คือทำเร็วๆรวบๆพูดเร็วๆอย่างเงี้ย <laughs> ขำจริงเลยตัดปุ๊บ ตัวนี้เป็นการตัดตัวใหม่นะค่อนข้างที่จะใช้แรงน้อยกว่า ตัดเสร็จปุ๊บนะต่อมา แล้วก็ต่อมา อันนี้เบอร์4นะฮะที่7เบอร์4ตรงนี้ อ่ะอัดต่อเมื่อกี้พอดี โทรศัพท์เข้ามา โอ้ยเหนื่อย อันนี้นะครับต่อมาเราจะตัด หลักที่7ไม่ค่อยสูงอ่ะ เราจะตัดหลักที่7นะหลักที่7เบอร์4หลักที่7เบอร์4ต้องตัดนะ เราจะตัดหลักที่6เลยนะครับหลักที่6นะ หลักที่6เบอร์ อะไรวะเบอร์2แล้วหมุนไปที่นี่นะเบอร์2นะ เบอร์ของผมกับเบอร์ของคนอื่นไม่เหมือนกันนะ เบอร์2ของ KEY WORLD นะ เบอร์2 KEY WORLD ชนปุ๊บเข้าไป ชนเข้าไป เห็นไหม เห็นไหมเอ่ยเบอร์2 KEY WORLD นะครับคิ้วที่6นะ เบอร์2 KEY WORLD คิ้วที่6เห็นไหม กึ๊บ เสร็จแล้ว ต่อมา เบอร์5นะครับ คิ้วที่5นะดูนะ คิ้วที่5เบอร์0นะ เบอร์0ไม่ใช่ คิ้วที่5นะเบอร์0ตัดกึ๊บ ต่อมาคิ้วที่4คิ้วที่4เบอร์อะไรวะคิ้วที่4เบอร์4แล้ว ทำมาคิ้วที่3เลยแล้วกัน คิ้วที่3เบอร์0คิ้วที่3เบอร์0คิ้วที่3เบอร์0แล้วก็หลบ ใช้ด้านนี้แทนนะครับใช้ด้านนี้แทนนะ โอเค ทำได้แบบ ทุลักทุเลไงไม่รู้นะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เป็น ไอเดียอันนึงในการทำนะ อันนี้ยังไม่ได้มีการสลักทำชื่อมันต้องเขียนตรงนี้ด้วยว่า Titan Marker นะไอ้ไททันนะลืมเขียนนะเขียนตรงนี้ก็ได้มั้ง ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย อันนี้เป็นงาน DIY ทำแบบ ทดลองทำสนุกสนุกดู เดี๋ยวเราจะลอง ทำแค่ฝั่งเดียวนะฮะแล้วก็ไปลองใครดูนะ โอเค ผลงานชิ้นโบแดงของเรานะครับ ดูมันก็แปลกๆดี เสร็จเรียบร้อยนะฮะถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์นะฮะถ้าอยากเป็นช่างกุญแจกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณมากครับ